หอมแก้มกันนะเอาเอาเอากล้าหอมแก้มเอากล้าเอากล้าหอมแก้มเอา
ตั้งแต่โดน บ่เห็นหลานโอ้ยฮ้อนๆโอ้
อู้ ปลายังนี่ปลาปลายังกัน
ปลากระแยงบ่
โอ้โอ้ พูน ลงไปปั๊บ นะ
กินนี่นะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นี่
ฮ้อน
นี่เพิ่นมาหยังปลามาแปบบ่อ่ำฮ้อนเด้อลูกฮ้อนบ่แซ่บบ่แซ่บยกมือจังไดนี่
ได้ละเขา
นี่ อ่าสวัสดีครับสวัสดีช่วงเสียงแรงครับสวัสดีครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอา เอามือ
มื้อนี้ครับมาเบิ่งแม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่บ่สำบายครับพี่น้อง
แม่แม่ใหญ่นี่
อันแม่ใหญ่เห็นหลานมันนะ อ้าว
แม่ใหญ่อยากเห็นหลาน
ให้ได้ล่ะ
อืมหอมแก้มกันนะเอา
บ่แม่นบ่บ่แม่นหยังดอกว่าเห็นตั้งแต่โดน
เอา เอาเอากล้าหอมแก้มเอากล้าเอากล้าหอมแก้มเอา
เอาก้มลงมา
เอา
โอ้ อื
บ่เห็นหลานตะโดนมาหยังหลานมีแต่แต่ไปโรงเรียน
ม
เลิกมาค่ำก็บ่ได้มาเอาสวัสดีพี่น้องจ้าแม่น้องวัดศิลป์อิสานบ้านดงน้อย มื้อนี้มากินข้าวแลงอยู่อยู่เฮียนอีแม่
เออเกือบเสียปนะพี่น้องไอ้ทางนั้น
อีแม่เราบ่มีแฮงจ้ะ
เราว่าสำบายครับยายเราว่า
เราบ่สบาย
เราสำบายเลย
สำบาย
เราเจ็บตา
ลูกแรงเสียตานี่
เขาไก่บ่ได้
แต่ว่าก็
ตากำลัง
เราแพ้แสง
แม่นเจ็บตาจ้ะมื้อนี้หมอนัดให้ไปไปเบิ่งอาการแล้วมื้ออื่น
เกือบเสียทางนั้น
มื้ออื่นหมอก็นัดไปสารคามอีกไปเบิ่ง อันหาหมอใหญ่
หาหมอใหญ่
มื้อนี้มากินข้าวแลงนำอีแม่
เอาไป
บ่เห็นหลานจักเที่ยหลานก็
มาเขียนกัน หลานเออแม่ก็เที่ยว จมหาตะหลาน
จังซั่นแล้วอย่าให้แม่ล่ะ มาเบิ่งแนวกินแลงพี่น้องมาไปไปกอดกันอยู่เตียงพุ่น
อ่าไปเบิ่งครับไปเบิ่งกันนะบ้าโจได้ยังมา
ไปบ่เห็นกันจักเที่ย
เอา หุ่นป้าได้ยังมาฝากผู้หุ่น
อยู่ไกลนะกับไผหมกป่า
หมกปลา หาเบิ่งครับฝีมือบ้าโจกับน้องเฟิร์สกับพี่น้องได้ยังบ้าโจมานี่
มาพี่น้องมาเบิ่ง ปุ๋ยปุ๋ยเจ้าขึ้นว่าขนาดหมกปลานี่
ได้ยังเปิ้
ปลากะแยง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ปลาทอง ปลาใน
ปลาโอ้ จับน้ำแน่
เอา
โอ
เบิ้งไข่
น้อง้เฟิร์สได้นี่
เบิ้งเบิ้งไข่
เห็นบ่คือบักหล่า
ของเฟิร์ส
ปลา
โจเขาไปหาอันจับปลาคอถึงแล้วเนาะอันโจฝีมือไผนี่ปลาคอใหญ่นี่
อันนี้คือมาแจมน้ำข่อยแน่
อันนี้ก็
โอ้โห พี่น้องพุ่น
อันนี้ก็ของเฟิร์สนี่
พุ่น
อยากอ้างอันนี้คือมาแจมน้ำข่อยแน่ เอาตัวใด เอาตัวนี้
เสียปลากับสีปลามันคือกันแต่หาว่าเป็นยังยับเข้าไปอีก
ว้ายอยากจับปลา
เอ อ แล้วบาทนี้
เอาพี่น้อง
เอาครับฝีมือบาโจที่นั่งกินเนี่ยบาโจมาเนี่ย
อันนี้คือย่าง
โอ้สิกินล้อมออมพี่น้องเลย
อยากอ้างไหม
อยากอ้างอยากอ้างว่าซั่น
อ๋อ อ๋อลงไปเอา
อ่า
อยากอ้างเอาฮะนะ
โอ้เตาย่างครับพี่น้อง
ข้าวกันจนหมดเลย
นี่เตาย่าง
โอเคสวัสดีครับพี่
แม่น
ไปใส่เงินไปใส่บางหันอย่าเอาให้
ลูก เงินไปใส่เงินไปใส่
นี่มาเบิ่งปลานี่นะ
ใส่ เอามาเบิ่งอันหมกปลาให้แน่
เอาเบิ่งมกปลา
มาเบิ่งหมกปลาให้แน่ปุ้ยมา
เชี่ยเชี่ยไปใส่เชี่ย
เอา
หมกปลาโอ้ยหอนๆอยู่ตัวนี้
เอาซ่อนบ่เอาซ่อนบ่
โอ้ยหอนๆอู้
โอ้ปลายังนี่ปลาปลายังกัน
ปลากระแยงบ่
คือปลากระแยงเถอะ
เอามาซิมมึงเนี่ยเปียง
นี่นี่ตัก
เฮ้ยเป็นตาแซ่บแท้
คือหอมเถอะปลา
หอมเหรอฝีมือเด้นี่ฝีมือ
โอ้ ฝีมือปลา ปลา
ปลากระแยงไทยถูกๆได้พี่น้อง
ข่อยซิมได้บ่
ซิมนี่เอาซิมซิมเลย
ซิมซิม เอา
ซิม
แซ่บขึ้นยังนี่
บ่บ่ซิมค่าอันนี้ดอก อุ้ย ฝีมือเรา
เผาน้ำลามน้ำ
ไปดังไฟไปลูกดังไฟไป
อืม
แซ่บ บายก่อนไหนบัน
บอยไปกินพร้อมกัน
เจ้
เดี๋ยวกินพร้อมกันปลาแข็งแรง
ป้า หอมห่วยห่วย ของแท้แท้ว่า
โอ้
เพื่อนเพื่อน น้องแค่สวัสดีครับหรือยังครับ
เอาลุ้นกันครับพี่น้อง เป็นกีโผอยู่ไหนที่เป็นไข่หรือว่าเป็นใสครับโอ้มีสมัครเขาคักเลย
หันมาให้หลานสวัสดี
เฮ้ยโอ้ไข่อีหลีครับพี่น้อง
สวัสดีครับก้มหัวลงด้วยลูกก้มหัวลงครับสวัส้ดีครับผมน้องเช่ครับ
โอ้ไปกินยังมาแล้วลูกโอ ปวดพี่น้องฟาดไข่
บ่บอกกับลุงก็เสียวฝ่ายอยู่นี่เด้
ปวดปวด ไข่ไหมลูกมาเบิ่งโอ้
เคยไหม
ไข่ปลาปลา
ไป
อู้
ไข่ปลา
เออ
สุดยอดเลย หยังต้องเมืองมวยพอมันก็ได้
โอ้ มีสมัครเขาคักแต่โจหมาดโคกในเพียง
เขาบ่
เอาไปหมาดโคกนะ
ไข่ปลา
ปลาดพี่น้องไข่
อย่ามาทางนี้เอาว่าถึงกับมาทาง
อื
เดี๋ยวว่ายานบ่
ม ปลาดตะหมกแสบแต่พี่น้องเอ้ยไข่
เต็มทองนะครับ
อืม
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวนะยาสิเบิ่งอยู่ลูก เดี๋ยวเด้อ
อ้าวปลาดไข่
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
โอ้ไข่ปลาครับพี่น้องเออ
เอาตัวนี้ ไปมาตั้ง
พี่น้อง ซ้ำห่วงยางกระโดดปอด
จับตัวนี้ลูกมันจะมาดิ้นนะ มันอยากจับขึ้นให้เนี่ย
เออแสบมุกแสบพี่น้อง ปอดมันครับลงไป
ว้าวเอาโชว์กล้องหน่อย โชว์กล้องหน่อยครับเอามาทางนี้ก่อน
เต็มจานพอดีเลยไข่
มาทางนี้ก่อน นี่แล้วแต่ไข่ ผู้ใดได้นี่ปลานี่
ปลาด
ผู้ใดได้ปลามา
อ่า บัวลงไปโอ้เต็มจานเลยพี่น้องไข่ปลาเปลี่ยนท่านั่งขึ้นขนาดเบ้าโจ
ว่าไงนี่นี่นี่ลูก อาบน้ำแล้วได้ลูก
เปลี่ยนท่านั่งขึ้นเออคุณโอ้
เอาตัวใด
ลักขนาดเลยบาน
เอาตัวนั้นมันจังไง
ฮะซอยครับพี่น้องเด้อ มานี่ชิมฝีมือบ่าวโจครับตั้งพูดเป็นเผาปลาครับพี่น้อง ปลากอไง
ทางผิดเป็นต้มปลา
อ๋อไข่ปลาไม่งี้เราจะ
พ่อพ่อพ่อแดนลองพ่อ
มก อูไปวัดกันนะ
ใส่ใส่บาตรวัด
ได้บาท
ใส่บาตรอยู่นี่นะหน้าบ้าน
เบ้อพี่น้องเขาก็ใส่ครับ มาปีนมันกันนะ
ว่ามีเหล็กขีบเด้ปุ๋ย
เออนี่ละมันบานเท่านี้ละ
มือแล้วเนาะ
แมน บนี่ พี่น้องเลย
ปลาคอใหญ่พุ่นเด้
ปลา
ปลาคอใหญ่อยู่สาบ้าวจูสาบ้าวจูอันนั้นที่ เอาสวิงสอนเอาหั่นแหม
ขางมันทาง
แม่นทางหัวทางนี่ล่ะ จะมันเพิ่นหมันเพิ่นวิทย์เอาเลยเด้นี่ขึ้นขึ้นแหพะนะเพิ่นว่า
เยอะอ่ะ
โอ
ยาปุ๋ย้ลูก
อืม
ใส่จังว่าปลาใหม่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
อุ้ยปลาปลามันสีนี่ล่ะ
ใหม่อีหลี โอ้ยจังซั่นละบักลาบ่มาเฝ้าแหม ไปใส่มา ฮะ
ไปใส่มาว่าหั่น
ไปใส่มา ไปมาบังหันน่ะ มา
อืม
โอ้ยอย่าเหยียบไปตัวบัดนี้อาบน้ำเด้อ้
แตาใส่ บังไข่เนี่ยไรปุ๋ยเอ ยบังแน่ ปีมาหญ่าอยู่
เต็มดอง อ๋อมาสุกขึ้น
เป็นจะแซ่บแต่ลูก
เนาะ
อืม
เป็นตาเสียบเนาะ แม่ให้เขาให้แม่กินให้อุดโหลดอยู่ ให้แม่นั่งนี่
ก็ไปนั่งไกลน้ำแล้วก็มือน้องเด้อ
บ่บ่เป็นหยังดอก มื้อนี้
ตอดที่
ตาเหลียยังยังเหลียแดงๆอยู่พี่น้อง
ก็ว่ายุบยุบข้างหนึ่งติ
บ่ ยกยกเป็นข้างนึงนั่นล่ะ
อืม
ข้าง
เป็นข้างนี้
ข้างซ้ายเป็นข้างซ้าย
แต่ว่าหันไปทางพุ่นก็ได้เพราะว่ามันแพ้แสง
ถูกเสียง
เป็น อันตอนแรกเรา ไปหาหมอแต่ย้านเป็นเป็นแพ้ยาแม่ปุ้ย
หมอเขาว่าเป็นหยังฮึ
ก็ว่าเจ็บเจ็บตานั่นล่ะก็บ่แน่ใจว่า
อักเสบติ
เจ็บตามันอักเสบเขาก็เอายาอักเสบให้กิน
มันสิแพ้ยาบ่ มีหยังเข้าตาบ่ยายเพิ่นว่า มันก็ว่าบ่มีอิหยังล่ะเนาะ
บ่มีหยังหรอก
ก็เลยบอกว่าตาบ่ยังยังแต่ยายว่าซั่นบ่
ตาขึ้นสวรรค์แล้วล่ะพี่น้องตาโดนแล้วยี่สิบ้ปีแล้ว
ตาขึ้นสวรรค์โดนแล วจนว่า
เหลือแต่ยายนี่ล่ะ
ลูก จนว่าลูกพ่อ
พ่อหยัง
ยี่สิบสามสี่สิบเลย
โอ้ย ว่าบาปลูกเนาะ
สามสิบ
บ่ทันได้ฮอดสี่ดอกข้างใกล้แล้ว
หอดสามไป
ฮอดแล้ว
เอออันนี้สามแม่นบ่
สามสิบเจ็ดสามสิบแปดแล้วสามสิบเก้าพี่น้อง
อืมนี่เหรอ
เท่าใดก็สร้างมันเถาะว่าพี่มาเบิ่งปลาเผาเฮาพี่ป่นรัวๆอยู่
พี่อะ
บาวโจกำลังซอยเฮ็ดลาบ
พุ่นน่ะ
โอ้ย
ปลาทาง
สุกเด้ปุ้ย
ว่าท่านสูเดี๋ยวทาน
สุกพองามๆนี่เด้ปุ้ยนี่
เอาตอน
พอหวานๆนี่เด้เดี๋ยวเอาทางนี้ติ
ทานใส่อีก อืม
ตูดขึ้นไปนั่นนี่
ตูดอยู่ตูดอยู่
เอาหาห้างมดแดงครับใส่เรียบาวโจก้อยปลาโอ้สันตรงนี้บาวโจสันเลย เออนั่นล่ะโอ้ จืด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 เออ เอาหาห้างมดแดงครับไปพ่อบักเขียบสุกครับ สุกว่าบาวโจสุกอู้ตาตีเลยบักเขียบนี่เสียโจรแล้วบาวโจว่ะไปรออีก เอาครับพี่น้องก้อยปลายามขึ้นครับ
มาเนี่ย
หาห้างมดแดงครับ
เอามาต้ม
อู้ระวังเด้อโจเอ้ย เอา โจกเอาเลยพี่น้องอู้ เออบ่เขาเออ เอา ปลาพี่น้อง ตัวไหนอือ อืม
ว่าไป
เอาอีกโจอีก เอาอีกครับบ่พอครับเออใส่หมดเลยว่าโจ เออปานนั้นล่ะบัดพุ่นหอดไข่ผาบนำลงไป เออปานนั้นละบาดนี่อ้ายอมตัวเล็กใส่กันบาดนี่ เออมันแดงกะกัดมือพี่น้องเอ้ยมาเสียบครับอดเอาจากเล็กจักหน่อยครับพี่น้องบื้อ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 พุ่นน่ะ อือหือยามคืนครับพี่น้องภาพจากสลวยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ
ก็เรามาเรียนที่นี่ได้
ฮะ ยอดผักกระเดาครับ
แม่นอยู่ติ
แม่นยอดผักกระเดาแล้วเนี่ยโอ้สุปเผา เออ เออไป หมูป่าเพิ่นก็มาแตหน้าครับ
หาพักดีล่ะ
อ๋อบาดนี้พี่น้อง
บ้านเลขที่ยังไรยังกับสามตัว
จักหน่อย น้ำก็ออกตัวเพิ่นจักหน่อย ปุ่น
ใส่ปลาแดกครับ
ปุ่น โอ้ยเอาเกียร์ใส่จักหน่อยได้บ่าวโจ
ไปน้ำยาล้างจานแม่หมดเลยแม่ว่า
เดี๋ยว ไปไปทางปุ่นปะ เออใส่มันละเกียร์น้องเลยบ่าวโจกัน งาน น้ำก็เริ่มออกแล้วบัดปุ่นเออปุ่น อือหือยิ่งคันยิ่งน้ำออกครับ อืมก้อยปลาครับมาเด้อครับ เอฟ ซี สมองสุบอนครับพี่น้องมื้อนี้ สูตรเบาโจครับก้อยปลาใส่มดแดงปุ่นมดแดงนี่เอ้ยตอนเตอได้เบาโจบัดเนี่ย ปุ่นโอ้มือกะละล่างอะไรพี่น้องเอ้ย อืมเอาส่วนนั้นออกมานำแน่พุ่นเกียร์พุ่น เออนั่นละ
โอ้
ก้อยปลาใส่มดแดงครับ เกินปลายังเบาโจนี่ เพิ่นเพิ่นเอิ้นปลาหยังนี่
ปลา ปลาทับทิม
ตัวนี้คือบ่
ปลา
เอ้ยว่าแม่นปลา
เห็นใส่กัน
ปลาตะเพียนบ่
ทับทิม
ไม่จั่ว
ปลาทับปลา
ตัวนี้คือบ่เห็นใส่กันอยู่
ปิ้งนะ
บ่อันอันตอนที่แรกบ่ออก
เออถ้าตัวเดียวกับบักหลาย <laughs> เป็นไง
ตัวเดียวก็กินบ่อิ่มอยู่แม่นบ่
เออ
อ่ะบีบน้ำออกน้องเลย อืม โคนเออ ปั่นควมข้าวออกครับพี่น้องบัดนี้ น้ำส้มไปคาครับควม
บ่เอาแนวไปเก็บหั่นน่ะอยู่ไสล่ะแนวเก็บอยู่ตู้
อ่ะ น้ำต้มครับเทลงไป
เออ
เบิ่งนั่นแหละพี่น้องผู้ถ่ายกินเขาครับ โอ้ยป่านเบิ่งหมอลำมาโหลดพี่น้อง <laughs> นั่งโซโล่เสร็จแล้วอยู่
ปูสาดมาเบิ่งหมอลำ
โอ้ โอเคยิงหยังโอเค
พอเช่ได้สาด
โอ้คนเดี๋ยวได้ปืนไง
ว่าที่ว่าปืน
ปืนโอ้เปิดบ่ได้ปะปะนะ
เออ เออ
ยิงไล่ใดลูกยิงไล่ใดนี่ ฮะ
มาเบิ่งกันน่ะมายิงยิงเบิ่งกันน่ะเร็ว
ยิงไล่ใดลูก
พุ่นยิงใส่ปูปุ๋ยพุ่นเร็ว
ซักขึ้น ซักขึ้นยิง
ปืนยังไงบ่มีหัวบ่มีหางสั่น
ไอ้เฟิร์สบอกจังไหน
เออนั่นล่ะยิง
เว้ยเอาเอายิงมานี่
เสียงปืนดังได้ก่อนเสียงปืน
โอ้ง
โอ้ยเสียงปืนอะไรดังโอ่งอ่างสั่น
ไอ้แนกว่าป้องลังพอนะ เอานั่นน่ะลูกสิไปใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลาเอาน้องเอิญเอาน้องลงเอิญ เอาน้องลง เอาน้องลงเอาน้องลง แกก็ลง
ลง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 เจ๊
อ่ะนี่พี่น้องปรุงครับบาทนี่ นะพี่น้องครับตีมันแตกครับพี่น้องปั้นหน้าออกปื้อเจียนโคโลครับ ก้อยปลาตะเพียนนี่พนะบ้าวโจว่า
อืม
เบิ่งเพิ่นเพิ่นวันปลาทับทิมแล้วพี่น้องมันบ่แม่นครับ
ปลาทอง
ปลาทองเจีย อ่าอันนี้ ปรุงเลยเอาโจ ชูรสครับลงไป ลงไปเลยผงแสบผงนัวครับบ่ใส่แตะมาเขาครับหมองอาบน้ำเพิ่นว่า อ่าลงไปครับพริกผงครับพี่น้อง โอ้ชูรสลงไปบ่าวโจว่าแต่แปลงฟันกับใส่เพิ่นนะ
อืม
ลงไปเอามาท่านได้ไหลได้บ่าวโจ
เดี๋ยว
อีกอีกมันต้องรสจัดๆจังหน่อยเออเกียร์ครับแต่ว่าตอนขันกับใส่จังหน่อยแล้วจะหนักด้วยเบาจุย อ่ะจัดไปครับข้าวคั่วครับนี่ มื้อนี้บ่ได้ขัวไหมครับ อ่าลงไปข้าวคั่วครับข้าวคั่ว โอ้หอมครับพี่น้องเลยผมก็ย่อยครับ ลงไปป๊าดว่าเป็นกล่องแขน หอมมาแล้ว
เดี๋ยวใส่หัวหอม
นี่ได้ลุง
ใช่ครับ
ใส่หอมจักหน่อยครับ
ใช่แล้ว
ป๊าดพี่น้องครับกวน
บักขนาดมันได้กินน้ำบ่ได้เด็ด
เอาละบ้าโจซี่มั้งนะหอมแล้ว ไอ้ สีไหนไหม อ่ำ เป็นไงคือ
อืม
ขาด
แซ่บแล้ว
ปลาแดกใส่อีกบ่
ตามปลาแดก
โอเคเอาปลาแดกใส่ปลาแดกใส่ สุดบ้าโจครับปลาแดกนิดหน่อยครับอืม
เห็นไหมซะ
ก่อยปลาตะเพียนไง อ่า รายการเรามันว่าบันนี้บ้าโจเสิร์ฟปลาแดกบ่ มาครับวันนี้บทบาททางปลาคอเผาแล้วครับหรือว่าเผาปลาคอปลาคอเผาครับ ไม่โจมเส้นรูด
ไงบ่ครับ
โอ้ย
สวัสดีครับน้องวรินครับ อ่ะถือไปลูกคนเก่งใช่ล่ะ
ใส่ใครมีบ่
เอาเมียว่าไม่พ่อจะเนี่ยถือไป
ใครก็อยู่ในไข่เอ็นห้างคนแล้ว
ไปเลยยี่แม่ว่าอยากเห็นใครพะนะ
นะน้ำต้มครับ
มันนี่ล่ะ
เอ้ยมันในศีรษะปลาครับพี่น้องเบ้ยวันนี้
อืมสีแต่แสบค่ะ ตักหลายๆเถอะ ท้อง
อ่าตักแล้วครับพี่น้อง
เมนูปลา
นี่ละแม่แม่ปอเคเบิ่งแม่เม็ดอิงติงอยู่คนลูกดึกเอาดึกเอาพี่น้องเอ้ย
ปลาเป็นได้ไผบุ
จัก
ได้ปูปุ๋ย
ปลาเป็นเด็กปุ๊บ
จักจะว่าได้ไผบุ อ่ะลาบปลาครับ
โอ้ใส่หอมหมดแดง
แม่น
มะเขือเทศ
เนี่ยมันตาปลาเนี่ย
มาพี่น้องครับ เอามันบานเท่าละพี่น้องเอ้ย ใส่สาดเลย แมน
ก็เป็นหัวสีทองว่ะ
ปลาสีทองปลา
พี่น้องหลายครับพี่น้องมาท่านเหมือเด้อพี่น้องครับจอดเติมน้ำมันอีกสี่คันครับ โอ้ยไงยังน้อยพี่น้องเอ้ย
มึงเนี่ย ปลาไหม
อ่า
ปลาปลาตัวใหญ่ให้ถาดหน่อย
ปลา
อ่า
ไข่ปลา
โชว์เหมือนกันนะเบ้ยไข่ปลาครับพี่น้อง
ปาด
กินนี่น้ำ
นี่เคเป็นไงเค
หอนได้เขเดี๋ยวไม่เอาให้
บ่
ปลาดบังไข่บังไข่
มันหอนมันหอนมันหอน
เป่าเนี่ยล่ะฮ้อนเด้
มันหอนมันหอน
หอนเด้อลูก
ไข่บนแดงกันมีครับ
ปลาดไข่ไข่ไข่
นี่เพิ่นมาหยังปลาหมักแปบบ่
มักตัวแห่
เค
ใส่บอกว่าเย่
มันหอนได้ลูกเอาใส่
อันนี้ละจอง
เออเบิ่งแน่
ฮ้อนได้ลูก
กระจอง
อ่ำฮ้อนได้ลูกฮ้อนบ่
เอาข้าวใส่
ยกมือครับแซ่บบ่แซ่บยกมือยังไงนี่
ใส่ละเขา
นี่โอ้เป็นงานครับ
สองสองมือเลยลูกสองมือ
สอง
เอาพูดด้วยสิ
อร่อยไหม
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากนะจัดไป
เยี่ยมจริง
จะแม่นแอนปากแอนดูคือเมียครับเนาะ เอาพ่อครับทีมพร้อมครับพี่น้องอ่ำไปเลยลูกเยี่ยมมากโอ้
เก่งมาก
อร่อยสุด
เอาเด้อครับพี่น้องมาเลย
ๆมาจากพี่น้อง
พ่อขี้มามายังพ่อขี้ มายังดูไง
แซ่บครับพี่น้อง
บักคำเป
มาข้ามแปรผู้อายก็ได้ ผู้อยากบอกก็บอกว่าถือ
อืม
บักทั่วแห้ง
เอามาพี่น้องมา
ๆส่วนสองกันเด้อพี่น้อง
มันสิได้ซ่อนบ่ได้ดิ
แซ่บบ่ลุงถึงบ่
มันสิได้ไปหาพลังหัว
ไปทางผล
อันนี้ไปผุนไปถึงบ่
พักกันไปผุนไป
ไข่ปลาอร่อยไหมคะแซ่บปะลูก แซ่บค่ะ
นี่แม่กำลังหลายมาอยู่เนี่ยนะ
มือแรกเลยแทบเลย
กินกับปน
แท็กว่าแม่แท็ก
ไปก็ไอ้เพื่อนแล้วไง
ไปใส่ลูก
ไม่เจ้า
ข้างไหนบ่
มาเงินมากินดิลูก
กินเลย
นิ้วของ
เขาลืมเห็ดแก้วตอนนั้นเนาะ
ตายไปซะแล้ว
เขาสิ
ดิบเอาไปทางน่ะปุ๋ยในน่ะนะดิบ
เอาของแบบนี้ เอาของมา
เราว่ามันคือกัน
เอานี้ เอาเอาของมาครับนั่นนี่
เออ
แบบนี้คือข้างหมด
เอาจำลูกจำเด็ก
ทางเอาสมัยเนี่ย
น้ำโคกก็ใส่ลูก น้ำโคกเพิ่นบ่ขายได้ลูก
นี่นี่
อันนี้ที่ยัง
มีแต่น้ำสากเอาวะน้ำโคกบ่มี
แซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ะ
หาเขาก็หาลงใส่อัน
ที่สมบัติบอล กินข้าว
เนี่ยแซ่บผู้นั้นลงผู้นี้ลง
ปลาคอเนี่ย
อืม
ต้มปลา
จำมาแล้วลูกเอาจำ
กินตาปลาเนี่ย นี่ตาปลา
เอาตาปลาไปทางซั่น
คือคือออกสีกัน
เอาไปแล้ว
อันนี้ก็ซักปลา
ปลากระโหลก
โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับผู้นั้นลงผู้นี้ลงสิครับพี่น้อง กันแล้วกับสารเฮีย อ่า
เข้มก็แซ่บอี
เอาหั่นล่ะ
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บเออ คุยกับแม่เลย
เอาจังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับอิสานบ้านน้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้อง
มีความสุขหลาย
ครับโชคดีความสุขครับ สวัสดีครับบ๊ายบายนะพ่อเช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนครับ สวัสดีครับก่อน
ครับ
ทางพี่ทางพี่ทางพี่
โอ้เล่นมุกอีก
เยี่ยมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย